สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราก็อยู่ที่ท่าดินแดงนะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวการรีโนเวทอาคารพาณิชย์3ชั้นนะครับซึ่งอายุเนี่ยก็เก่าถึง 50 กว่าปีนะครับคุณลูกค้าของเราเนี่ยก็ทำธุรกิจแพลตฟอร์ม Airbnb ของเขาเองเนี่ยก็คือให้เราก่อสร้างเป็น3ยูนิตชั้น 3 ชั้น 2 ชั้น1นะครับแล้วก็เป็นคอนเซ็ปต์แบบว่าแบบเช่าทั้งตึกนะครับซึ่งตอนนี้นะครับทาง A88 เนี่ยได้มีการดำเนินการรีโนเวทเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหน้าตาจะเป็นยังไงและบรรยากาศจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปชมพร้อมกันเลยครับ แล้วตอนนี้เราก็เข้ามาชั้นหนึ่งภายในแล้วนะครับแล้วนี่คือบรรยากาศภายในอาคารชั้นหนึ่งครับและอีกหนึ่งยูนิตนะครับที่ลูกค้าปล่อยให้เช่านะครับก็จริงๆตอนที่เราออกแบบเนี่ยตั้งใจไว้เลยเนี่ยจะออกแบบเป็นสไตล์แบบ minimal modern แต่พอเรามีการ meeting ประชุมกันแล้วเนี่ยระหว่างทาง owner เราทางเราเนี่ยนะครับก็มีการประชุมกันแล้วก็ผสมผสานไอเดียกันก็เลยเป็นแบบสไตล์แบบมินิมอลแล้วมีความ contem นิดๆนะครับผมฟังก์ชันนะครับตรงบริเวณตรงเนี้ยก็จะเป็นแบบ living room เล็กๆนะครับมีโซฟาเอาไว้นั่งดูทีวีทีนี้ก็จะมีทีวีสัก43 นิ้วเอาไว้ดูหนังนะครับถัดมาตรงนี้นะครับจะเป็นแบบที่นั่งรับประทานอาหารมีโต๊ะมีเก้าอี้นะครับผมแล้วก็ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นที่นอนครับจะเป็นเตียง king size เราก็มีการออกแบบปลั๊กสายไฟไว้ให้นะครับในบริเวณนี้นะครับโครงงานทั้งหมดตรงนี้นะครับขึ้นฝ้าเพดานใหม่ทาสีใหม่ติดอุปกรณ์ลำโพงใหม่นะครับติดแอร์ปลั๊กสวิตช์ lighting เนี่ยเรามีการออกแบบเดินใหม่ทั้งหมดตั้งแต่ตู้ main ตู้มิเตอร์ต่างๆนะครับพื้นนะครับเรามีการปรับพื้นโครงสร้างนะครับเรามีการปูกระเบื้องพื้นลายไม้นะครับให้เข้ากับสไตล์ที่เราออกแบบนะครับตรงนี้จะเห็นได้ว่าจะมีประตูเป็นตัว UPVC นะครับอันนี้จะเปิดใต้บันไดนะครับก็สามารถเก็บของได้เป็นห้องแบบ storage นะครับข้างหลังเนี่ยนะครับก็จะเป็นห้องครัวและห้องน้ำนะครับนี่เราจะแบ่งการก่อผนังเพื่อจะแบ่งโซนนิ่งระหว่างห้องนอนกับห้องครัวนะครับอันนี้เราก็ติดตั้งกระจกบานเลื่อนอลูมิเนียมตารางนะครับสีดำให้กับคุณลูกค้าด้วยนะครับนี่ ตัวนี้ครับนอกจากแบ่งโซนแล้วเนี่ยเวลาที่ปั๊มทำงานนะครับข้างในมีปั๊มด้วยครับมาทำให้เสียงมัน drop ลงนะครับสามารถช่วยได้เยอะเลยนะครับถัดเข้ามาเลยครับข้างในนี้ครับเราก็จะให้ลูกค้าเลยครับก็คือมีเคาน์เตอร์มีผนังกันเปื้อนมีหน้าต่างอลูมิเนียมลายไม้และมีมุ้งลวดเลยนะครับในยามกลางคืนเนี่ยลมมันก็ flow แต่ว่าแมลงไม่เข้านะครับเคาน์เตอร์เนี่ยเราออกแบบเป็นเคาน์เตอร์คอสลอนะครับแล้วก็บุด้วยกระเบื้องแล้วก็หุ้มขอบด้วยตัว PVC นะครับผมแข็งแรงครับขึ้นมายืนได้เลยนะหนักแน่นมากนะครับแล้วก็มีการติดตั้ง sink ก๊อกน้ำให้คุณลูกค้าครับเนี่ยนะ ใสแจ๋วและน้ำแรงมาก น้ำไม่ต้องกลัวเลยว่าจะไม่แรงนะครับ เพราะว่าก่อนที่เราจะทำการติดตั้งหรืองาน finishing เนี่ยเรามีการ test ระบบน้ำแล้วตามหลักวิศวกรรมนะครับก็คือที่เนี้ยเราตั้งไว้ที่8บาร์นะครับการ test ระบบเนี่ยใช้เกจวัดลมและอัด pressure เข้าไปเนี่ยประมาณ 8 ชั่วโมง แต่เรา test จริง 24 ชั่วโมงนะเกินหลักความเป็นจริงไปเยอะนะครับก็คือเผื่อได้เลยครับมั่นใจได้เลยว่าไม่รั่วแน่นอนนะครับตรงนี้นะครับเราก็มีการติดตั้งให้ลูกค้าครับคือปั๊มน้ำแล้วก็มีการคำนวณตามหลักวิศวกรรมนะครับปั๊มน้ำแทงน้ำนะครับมั่นใจได้เลยว่าน้ำแรงแน่นอนนะครับตรงนี้นะครับพื้นเนี่ยมีการรื้อนะครับเพื่อวางระบบสุขาภิบาลถังแซกหรือว่าถังบำบัดน้ำเสียนะครับเป็นของยี่ห้อดอทนะประมาณ 800 ลิตร มี input output ตรงเนี้ยมันต้องบำบัดของเสียก่อนถูกไหมครับพอบำบัดของเสียเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วก็ต่อท่อมาที่ manhole ตัวแรก ซึ่งในตัวฝา manhole เนี่ยสมัยก่อนเนี่ยมันจะกระเดิดจะมีร่องมันทำให้พวกแมลงสาบขึ้นมาได้นะครับเราดีไซน์เป็น thermostat นะครับยึดเจาะเข้าไปเวลาเราสวิตช์แล้วก็กรีดออกมาแล้วก็ยกขึ้นมาได้เลยกลิ่นไม่ขึ้นแน่นอนนะครับเมื่อท่อน้ำวิ่งเข้ามาที่ manhole กลั่นเป็นน้ำบริสุทธิ์แล้วเนี่ยเราก็ไปเชื่อมกับสาธารณะระหว่างทางเนี่ยเรามีการเดินท่อระบายน้ำเสียนะครับใช้ท่อ PVC 6 นิ้วนะครับแล้วก็มาเชื่อมสาธารณะนะครับก่อนที่เราส่งงานเนี่ยเรามีการ test ระบบตามหลักวิศวกรรมนะครับใส่ปิงปองเข้าไปที่ input แล้วก็ output ครับผมมั่นใจได้เลยว่าท่อน้ำตรงนี้นะครับก่อนถึงมือลูกค้าเนี่ยน้ำจะไม่ตันแน่นอนนะครับด้านซ้ายมือเนี่ยนะครับก็จะเป็นห้องน้ำนะครับเรามีการวาง layout ใหม่นะเป็น bathroom ก็คือแห้งและเปียกนะครับแบ่งเป็น2โซนโซนที่เป็นโซนแห้งเนี่ยก็จะมีชักโครกนะครับมีอ่างล้างหน้ามีกระจกทางเข้าห้องน้ำเนี่ยก็จะมีประตู UPVC เอาไว้กันน้ำนะครับโซนเปียกนะครับก็จะมีที่ยืนอาบเป็น shower นะครับมีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับกระเบื้องเนี่ยเราก็มีการปูกระเบื้อง มีการติดฝ้าทาสีนะครับฝ้าเนี่ยเราก็มีการติดตั้งช่องสวิตช์ในกรณีที่แบบมีปัญหาเรื่องท่อเนี่ยเราก็สามารถเปิดช่องสวิตช์ในการซ่อมแซมในอนาคตได้นะครับบรรยากาศก็จะประมาณนี้modern modern หน่อยนะครับเมื่อกี้ก็เราเข้าไปชั้น1 unit แรกแล้วเดี๋ยวไป unit ที่2ชั้น2เลยนะครับโอ้ประตูได้สวยมากนะเป็นประตูอลูมิเนียมนะครับขอบ frame เนี่ยเป็นสีดำนะครับแล้วก็ตรงกลางเนี่ยบานอลูมิเนียมลายไม้สีไม้สักทอง อันนี้เขาเรียกว่าบานเปิดแม่ลูกครับคือมีบานใหญ่และบานเล็กครับขนของหรือขนเฟอร์นิเจอร์เนี่ยมันสามารถกว้างได้ถึง 130 เซนเลยนะครับเข้าไปเลยครับครับแล้วเราเปิดประตูเข้ามาก็จะเป็นโถงบันไดนะครับด้านหลังที่เห็นอยู่เนี่ยเรามีการก่อผนังก่ออิฐฉาบปูนแล้วก็มีการใส่อิฐบล็อกแก้วนะครับเพราะว่าในยามกลางวันที่เราไม่ได้เปิดไฟเนี่ยก็จะมีแสงเข้ามา ตรงบริเวณนี้จะเป็นจุดศูนย์รวมของงานระบบนะครับงานไฟฟ้าอย่างที่บอกไปว่ามันเป็นสิ่งสำคัญของอาคารนะครับเราจะมั่วไม่ได้สถาปัตย์สวยงามแต่ว่างานไฟฟ้าไม่ปลอดภัยนี่ก็ไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งแต่roofline main สายไฟเข้ามาเนี่ยตู้ main ต่างๆนะครับเราเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะครับของเราเป็นของชไนเดอร์นะครับ ตรงนี้นะครับที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยมันเป็นบันไดนะครับจริงๆอ่ะของเดิมอ่ะค่อนข้างเก่าแล้วเพราะด้วยอายุการใช้งานมัน50กว่าปีเนาะแล้วก็ปลวกกินแล้วตอนที่ผมมาสำรวจผมไม่กล้าขึ้นนะแล้วก็ layout ของมันซับซ้อนมากนะครับแต่ตอนนี้ layout ของมันคือขึ้นชูเลยนะครับอันนี้เหมาะสำหรับ support ของคนที่เป็นต่างชาติเอเชียและยุโรปเลยนะครับบันไดที่เราออกแบบเนี่ยนะครับเป็นโครงสร้างเหล็กรูปพันอย่างดีนะครับแล้วก็ปิดด้วยแผ่น smart board ตัวตั้งตัวนอนนะครับแล้วก็ coating ด้วย SPC ครับงาน SPC ของเรามีการเก็บขอบเก็บมุมต่างๆ อย่าง detail อย่างละเอียดนะครับบัวเนี่ยเรามีการเข้ามุมสี 45 เก็บแดบอย่างละเอียดนะครับส่วนฝั่งขวาที่ลูกค้าเห็นเนี่ยนะครับก็จะเป็นเรื่องของราวนะครับเราออกแบบราวเป็นเหล็กรูปพันนะครับและตัวนี้นะครับเราทำสีเนี่ยอบก่อนนะทำสีอบเสร็จแล้วค่อยมาติดตั้งนะครับอันนี้ก็ราคาก็ไม่ได้แพงมากนะแต่ว่าได้คุณค่าของทางอารมณ์แล้วก็คุณค่าของทางการใช้งานด้วยนะครับจะอารมณ์ประมาณนี้นะครับมีโคมไฟมีไฟระย้าด้วยนะครับตั้งแต่ท้องพื้นผนังอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็มีการเก็บโป๊ะแล้วก็ทาสีนะครับก็บรรยากาศก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปในส่วนของชั้น2นะอันนี้ก็จะเป็นประตูทางเข้าชั้น2ของยูนิตที่2นะครับก็เป็นประตู UPVC ลายไม้นะครับประตู UPVC ลายไม้เดี๋ยวนี้นวัตกรรมมันสามารถเลือกได้หลายลายนะตามใจชอบเลยนะแล้วแต่ลูกค้าชอบนะครับก็สามารถเลือกคัดสรรหรือเลือกร่วมกับดีไซเนอร์ของเราได้นะครับไปดูข้างในนะครับครับแล้วตอนนี้เราขึ้นมาอยู่ชั้น2แล้วครับก็เป็นบรรยากาศที่ท่านผู้ชมเห็นนี่ครับแอร์เย็นเย็นไฟก็แสงสว่างอบอุ่นนะครับผมเนี่ยต้องบอกว่าผมมี passion เสมอนะครับที่ลูกค้าให้โจทย์ทุกโจทย์มานะครับร้านนี้ก็เป็นหนึ่งโจทย์ที่ทำ Airbnb ที่ย่านท่าดินแดงนะครับลูกค้าก็ happy ลูกค้าก็ใจดีนะครับเราก็มี passion ในการทำงานให้มันออกมาแล้วมันสวยงามนะครับโอเคเราพูดถึงฟังก์ชัน layout ต่อนะครับตรงนี้บริเวณตรงนี้ก็จะเป็นโซนนิ่งของห้องนอนนะครับก็จะมีปลั๊ก2ตัวเอาไว้ supply นะครับก็จะมีเตียงเป็น king size และบริเวณตรงนี้ก็จะเป็นทีวีแล้วก็มีแอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะครับทั้งฟลอร์เนี่ยเราให้ interior ออกแบบ lighting ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์เดินโคมการเดินท่อร้อยสายต่างๆเห็นไหมฮะแสงมีการเล่นแสงบน warm ไว้ให้ความอบอุ่นนะครับของห้องนะครับถัดมานะครับบริเวณตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องนั่งเล่นนะครับเป็นที่โซฟานะครับก่อนจะไปอีกโซนหนึ่งเนี่ยต้องบอกว่าทั้งชั้นที่ท่านผู้ชมเห็นที่ผมยืนอยู่เนี่ยตรงนี้ต้องบอกว่าของเดิมเนี่ยเป็นพื้นไม้เก่านะครับเก่ามากนะครับไม่แข็งแรงแล้วก็ปลวกกินด้วยนะครับเราก็เลยมีการติประชุมกับคุณลูกค้าว่าเฮ้ยเราจะแก้ไขยังไงดีก็คือให้แข็งแรงและปลวกไม่กินทาง IA88 ก็แก้ปัญหาในการออกแบบนะครับเป็นโครงสร้างเหล็กนะครับแล้วปิด backing ด้วย Smart Board 8 มิลนะครับโครงสร้างแข็งแรงตามมาตรฐานเราทำแน่นอนนะครับแล้วก็เรามีการ coating ด้วย SPC นะครับ stone plastic composite นะครับแล้วก็ติดบัวไปวัสดุพวกนี้นะครับปลวกจะไม่กินนะครับแล้วก็สามารถเช็ดล้างทำความสะอาดได้ตามปกติเลยนะครับผมครับแล้วก็ตรงนี้ครับที่เห็นนะครับจากห้องนั่งเล่นที่เรานั่งโซฟานั่งเล่นแล้วนะครับก็ตรงนี้จะเป็นพื้นที่โซนนิ่งของรับประทานอาหารนะครับก็ติดโคมไฟอย่างสวยงามเลยนะครับนี่นะครับมีกิมมิคด้วยครับมีการเล่นตัดสีสีเทาครับมี curve นะครับเป็นกิมมิคนะครับตรงนี้ก็เป็นโซนนิ่งฟังก์ชันของการรับประทานอาหารนะครับชั้น2ยังไม่หมดแค่นี้นะครับมีอีกโซนหนึ่งครับกว้างขวางมากเลยนะครับนี่ครับมีห้องหนึ่งครับนี่เป็นไงอันนี้เรียกข้างหลังผมเรียกห้องครัวนะครับแล้วก็ห้องน้ำตรงนี้นะครับเป็นการแบ่งโซนนิ่งเรามีการก่ออิฐฉาบปูนแล้วก็ติดตั้งกระจกอลูมิเนียมสีดำลายตารางให้คุณลูกค้านะครับมี2 layer นะมีมุ้งลวดด้วยนะครับอันนี้แถมให้คุณลูกค้านะครับ ดูครับเป็นไงสวยไหมเนี่ยแถวบ้านเรียวเฟียวงอนะครับเข้ามาได้เลยครับ ตรงนี้นะครับก็อย่างที่บอกไปครับเป็นพื้นที่ของห้องครัวเตรียมอาหารแต่ว่าในห้องครัวเตรียมอาหารเนี่ยในพฤติการของเขาเนี่ยคือไม่ได้ใช้ครัวหนักนะครับก็มีการกินมาม่าเวฟบริเวณกายภาพในบริเวณตรงนี้นะครับเราก็มีการปรับพื้นนะครับลงกันซึม waterproof นะครับเราให้ความสำคัญกับการก่อสร้างเรื่องกันซึมเป็นอย่างมากนะครับก่อนที่เราจะปูกระเบื้องนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งด้านหลังนะครับก็จะมีหน้าต่างบานเลื่อนครับเพื่อให้รับแสงในยามกลางวันนะครับไอ้ตรงนี้คืออะไรครับร้องไห้ครับซิงครับซึ้งครับออกครับซิงครับโอเคพูดเล่นนะครับโอเคครับถัดมาก็จะเป็นห้องน้ำนะครับผมต้องบอกว่าทั้งชั้นเนี่ยผมชอบห้องน้ำตรงนี้มากมัน homey มันอบอุ่นมากนะครับที่เป็นคนจ้างก็ชอบนะครับคนที่เป็นผู้ปฏิบัติอย่างเราก็ชอบมากนะครับเรามีความตั้งใจมันจะเป็นสไตล์แบบมินิมอลเลยนะ homey อบอุ่นมากๆเลยห้องน้ำตรงนี้นะครับบริเวณของเก่าเนี่ยมันก็จะมีหลังคาแล้วก็รื้อแล้วก็จัด layout ใหม่นะครับมีการติดตั้งหลังคา metal sheet PU 1 นิ้วนะครับก็จะแบ่งเป็นโซนแห้งโซนเปียกนะครับบรรยากาศเนี่ยเป็นบรรยากาศแบบมินิมอลแบบ homey homey หน่อยนะครับกระเบื้องเนี่ยนะครับคัดสรรเป็นสีขาวนะครับแล้วพื้นเนี่ยเป็น60 60ค่อนข้างออกที่จะหวานๆเลยนะครับพอเจอแสงไฟเข้ามาเนี่ยอบอุ่นอบอุ่นนะผมชอบมากเลยห้องนี้นะครับอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะของชั้น2นะเป็นระเบียงนะครับอันนี้ก็เราติดตั้งประตูอลูมิเนียมให้คุณลูกค้านะครับตรงนี้เป็นตัวอลูมิเนียมแบบมี2 layer เนาะ layer ข้างในเป็นกระจกก็เป็นมุงลวดนะครับกลางคืนเนี่ยเราต้องการลมและไม่ต้องการแมลงเข้าก็สามารถปิดตรงนี้ได้แล้วก็มี2 layer ให้คุณลูกค้าเลยนะครับข้างหลังเนี่ยนะครับก็จะเป็นพื้นที่ในการวางคอมเพรสเซอร์แอร์นะครับปัญหาหลักๆที่เจอเนี่ยระเบียงคือน้ำรั่วซึมแล้วก็ซ่อมแซมไปหมดแล้วแล้วปูกระเบื้องบรรยากาศก็จะสวยงามแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวพาท่านผู้ชมขึ้นไปชั้น3ต่ออันนี้บอกเลยว่าใครที่ลงทุน Airbnb ที่นี่นะคุ้มมากๆผมต้องรีวิวแล้วผมเหนื่อยต้องกินน้ำเยอะหน่อยเพราะ detail มันเยอะนะครับ พอเราขึ้นมาชั้น2เนี่ยตรงนี้คือโถงบันไดชั้น3แล้วก็มีหน้าต่างช่องแสงให้คุณลูกค้านะครับเพื่อรับแสงในยามกลางวันนะครับถัดมาก็จะมีห้องอาบน้ำห้องน้ำนะเดี๋ยว detail ที่ว่ากันนะครับเดี๋ยวเราไปข้างหน้าก่อนเลยแล้วเราก็มาถึงจุดบนอาคารสูงสุดแล้วนะครับบนชั้น3นะครับก็คือยูนิตที่3นั่นเองนะครับปัญหาเดิมทีอาคารของมหาวิทยาลัยเนี่ยกำแพงสองฝั่งเนี่ยมันไม่มีฟินไม่มีกำแพงกั้นนะครับมันก็สามารถที่แบบมาโจรกรรมได้มาลงแมลงของเขิงทะลุปีนเข้ามาได้นะครับแล้วมีการแก้ไขปัญหาโดยการก่อผนังฟินให้ลูกค้านะครับข้างบนทั้งหมดทั้งมวลทั้งอาคารเนี่ยนะครับทั้งครอบอาคารเนี่ยเราออกแบบเป็นหลังคา metal sheet ลอน760นะครับหนา 0.35 นะครับและ PU ถึง 2 นิ้วนะครับ PU เนี่ยก็คือฉนวนกันความร้อนนะครับมันให้เรื่องของการ drop เสียงนะครับและเรื่องของการป้องกันเรื่องของความร้อนนะครับเวลาที่คุณลงทุนเรื่องของแอร์เนี่ยนะครับมันก็จะประหยัดมากกว่าบางคนใช้นิ้วเดียวเนี่ยทั่วไปได้แล้วแต่2นิ้วเนี่ยมันก็จะประหยัดมากกว่าในระยะยาวนะครับอันนี้เรามีการปรับพื้นใหม่ทั้งหมดนะครับมีการปู FPC ติดบัวผนังก็คือทาสีตามที่คุณลูกค้าเห็นนะครับฝ้าขึ้นใหม่ทั้งหมดนะครับฝ้าเนี่ยจะขึ้นเป็น2ส่วนส่วนที่เป็นทั่วไปก็คือเป็นฝ้าปกตินะครับแต่ส่วนที่เป็นห้องน้ำจะเป็นฝ้ากันชื้นนะครับปลั๊กสวิตช์ lighting เราออกแบบใหม่ทั้งหมดนะครับฟังก์ชันการใช้งานนะครับก็คือตรงนี้ห้องนอนนะครับเป็นเตียง king size นะครับก็จะมีปลั๊กแล้วก็มีสวิตช์นะครับ control lighting นะครับปิดเปิดได้นะครับแล้วตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่รับประทานอาหารนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าผมชอบโคมไฟแบบนี้มากนะครับสีเหลือง yellow มีดอีโต้แฮ่ไม่ใช่นะครับอันนี้ก็จะเป็นสีเขียวและสีเหลืองนะครับก็เข้ากับบรรยากาศในสิ่งที่เราออกแบบไว้นะครับผมครับตรงนี้ก็ระเบียงนะครับก็คือเหมือนชั้น2เลยนะครับผมแต่ระเบียงเนี่ยฟังก์ชันหลักๆคือเรื่องของการวางคอมเพรสเซอร์แอร์นะครับแล้วก็สามารถเดินเป็น take view ได้นะครับอันนี้ก็เหมือนกันครับแล้วก็ให้ประตูอลูมิเนียมสีดำให้กับคุณลูกค้านะครับผมบรรยากาศก็จะสวยงามแบบนี้เลยนะครับ และด้านหลังที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ ก็เป็นโซนห้องครัวนะครับ แล้วก็ห้องอาบน้ำแล้วก็ห้องน้ำนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมตามมาเลยครับบรรยากาศก็มีความเป็นมินิมอลแบบ contemp นิดๆนะครับลูกค้าจะได้พื้นที่ห้องครัวนะครับก็จะมีการหล่อเคาน์เตอร์ของสลอปูด้วยกระเบื้องนะครับ มีการติดซิงค์ติดก๊อกนะครับก๊อกน้ำเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับสวยน้ำแรงปี๊ดแรงปี๊ดเลยครับเห็นไหมฮะ สะใจมากๆครับสำหรับ user ที่จะมาใช้งานต่อไปนะครับ ประมาณนี้ครับ จริงๆ บริเวณตรงนี้เดิมทีก่อนทำเนี่ยมันเป็นห้องน้ำเก่านะครับขนาดใหญ่ได้รับ request จากลูกค้ามาให้แบ่งการออกแบบเป็น 2 ห้องหรือ 2 ส่วนนะครับก็คือส่วนที่เป็นห้องอาบน้ำแล้วก็ส่วนที่เป็นห้องน้ำนะครับห้องน้ำเนี่ยก็มีการก่ออิฐฉาบปูนปิดฝ้าเพดานทาสีนะครับการทำกันซึมแล้วก็ปูกระเบื้องผนังปูกระเบื้องพื้นนะครับระหว่างผนังของห้องอาบน้ำก็จะมีบล็อกช่องแก้วนะครับเอาไว้แบบเป็น gimmick detail นะครับให้มันดูแบบสวยงามมากขึ้นนะครับห้องอาบน้ำ mood and tone เดียวกับห้องน้ำนะครับบรรยากาศก็คล้ายๆกันนะครับประมาณนี้ครับสวยงามครับส่วนทางเข้าด้านหน้านะครับจะเป็นประตูเลื่อนนะครับ2ชั้น สามารถเลื่อนเก็บเข้าด้านในได้นะครับเพื่อประหยัดพื้นที่ได้ดีด้วยนะครับด้านข้างนะครับเราจะก่อเป็นกำแพงอิฐบล็อกช่องลมนะครับเพื่อเพิ่มความเป็นส่วนตัวและมีสไตล์อีกด้วยครับ และนี่คือผลงานนะครับการรีโนเวทอาคารพาณิชย์3ชั้นนะครับย่านท่าดินแดงนะครับผมเป็นแพลตฟอร์ม Airbnb นะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหากท่านใดนะครับต้องการหาผู้รับเหมาที่จริงใจและทำงานครบวงจรแบบนี้นะครับหรือท่านใดที่มีทรัพย์สินไม่ว่าจะเป็นบ้านทาวน์เฮาส์นะครับทาวน์โฮมอาคารตึกเก่านะครับแล้วต้องการทำเป็น Airbnb อย่างนี้ครับก็สามารถติดต่อมาได้ทางนี้นะครับหรือโทรหาผมได้ที่นะครับ 082-619-2562 สำหรับวันนี้นะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับดึกดิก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 